เหรอ
ครับ ตามตามได้ได้ได้กล้องวงจรปิดมาแล้วครับ
อ๋อโอเค
ผมผมได้กล้องวงจรปิด
อ่านี่นี่มีกล้องอยู่นี่ครับไอ้นี่รถสืบโรงพักเหรอ ไม่ใช่
คนร้ายเข้ามารถกระบะ
แฉลบมันนี่ มันเสียหลักมาตรงนี้
ครับ โอ้โหน่าระวังเลย มีมีน้องกู้ภัยที่ที่มาถึง แล้วก็มีพอดีในที่เกิดเหตุเนี่ยมีเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยครับบ้านอยู่ตรงเนี้ยครับก็ก็เลยประสานกับพยาบาลเอาเอาผู้บาดเจ็บออกมาแล้วก็ทำ ซี พี อาร์ ณ ที่เกิดเหตุ ครับหลังจาก ซี พี อาร์ ปุ๊บทางพยาบาลก็เลยโทรขอบเจ็ดโรงพยาบาล ครับก็เป็นรถโรงพยาบาลมารับไป
โซ่
ใช่ครับโดยตรงเลยครับ
นี่ไอ้คนอีกคนนั่งกับประคองเข้ามาตุ้มมาจดตรงนี้เลย เออนี่นี่ร้อยเวรนี่ ถูกยิงไงนัดหนึ่งเข้าประตู หน้าต่างถูกมันรถมันมาปาดสองนัดอ่ะ แต่ถ้าไม่ดูที่เกิดเหตุเราก็ไม่รู้
แจ้งมา
อืมเราไปไล่ทั้งรู้มันไม่รู้เหตุต้นสายปลายเหตุใครไปดูที่บ้าน บ้านบ้านอยู่ตรงไหนที่ว่ามันจะเข้าบ้านแล้วไปเจอ ใครที่ว่าไปเจอที่เข้าบ้าน
กำลังไหลอยู่ตัว ถือว่า
มาส่งส่ง
เรื่องเรื่องเรื่อง
ไม่ ลูกน้องที่จำส่งมาให้แต่ว่าชื่อเนี่ยชื่อจริงยังไม่ชัดเจนนะ
เออ
ยังไม่รู้ว่า
มันลงอะไรของมันอะอะไรแบบกับปืนอะไรของมันอะอะไรของมัน วันน้องเป็นพ่อ ครับ โดนตรงไหนขวา ขวาเข้าตรงไหน
คนหนึ่งฟังฟังครับ ทะลุออกมาครับผม สองลูกมันไม่ไม่ทะลุเราลงนะครับ ตีว่าไง
ไม่ผมว่าจะฝากให้ฝากบอก
สีดำรองเท้าผ้าใบแม็กเขาก็ไม่ใส่แต่ว่าผม ไอ้มันเหตุการณ์มันแป๊บเดียวนะครับผมก็จับอย่างนี้นะจอดจอดจอดอย่างเงี้ย
อะไรมอง
คล้ายๆครับเนี่ยคนนี้ หุ่นแล้วก็เนี่ยไม่อ้วนไม่ผอมนี่แหละ
โทรศัพท์แบตเบิร์ด นั่นแน่
ไป ไหน
เอาไปใช้
ข้างบนข้างบน
ดูทะเบียนรถด้วยนะแบบเพราะว่ามันไม่ใช่ตำรวจหรอก เป็น
ครับวันนี้ประมาณสองทุ่มนะครับก็มีเหตุ ยิงกันนะครับที่ในตลาดเทศบาลโซ่พิสัย นะครับก็ รถที่ถูกยิงปรากฏว่าเป็นตำรวจนะครับเป็นตำรวจรถสิบ สิบตำรวจเอกโยธาการนะครับโยธาชัยนะครับเป็น ตำรวจสืบสวนของของสภ.โซ่พิสัยนะครับก็ มีการ ไล่กล้องวงจรปิดต่างๆในที่ตลาดเทศบาลนะครับแล้วก็พอทราบ ตัว คนที่รถเองก็ไปดูที่เกิดเหตุก็ไปเจอผู้ต้อง ผู้ที่ร่วมหนึ่งคน นะครับ ชื่อนายแดงนะครับจากนั้นก็ ตรวจสอบสืบสวนติดตามไปนะครับ ก็ทราบว่าผู้ต้องหา คนหนึ่งนะครับ ที่กระทำผิดชื่อนายพรหมานะครับ คณะก็ได้ประสานงานกันระหว่าง ผู้ครับ ก็ เรียกชุดต่างๆออกสืบสวนติดตามจับกุมนะครับ ก็ไปได้ตัวนายพรหมาอยู่ที่เขตอำเภอเมือง จังหวัด บึงกาฬนะครับจากคนหนึ่งนะเสื้อแดงนะฮะนะฮะก็ไปได้อาวุธปืนมา ครบถ้วนกระบวนการนะครับก็เป็นการที่ผู้ต้องหาสองคนนะครับก่อเหตุ นะครับ ใช้เวลาตั้งแต่สองทุ่มถึงประมาณประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับห้าชั่วโมงนะฮะที่สวโซ่พิสัย กับกองกับการสืบสวนสภ.เมืองนะร่วมกันนะครับร่วมกัน บูรณาการในการ สืบสวนติดตามจับกุมคดีนี้ได้นะครับ ประเด็นก็เป็นขบวนเป็นสิ่งที่ทางผู้ผู้เสียชีวิตตำรวจเนี่ยก็เป็นชุดสืบสวนนะครับก็มีการ มีการ ติดตามนะครับในเรื่องของการทำทำคดีต่างๆนะครับก็เป็นคงความเป็นเข้าใจผิดของผู้ที่ประก่อเหตุก็คิดว่าไม่ใช่ตำรวจจริงนะครับก็มีการไป สืบสวนติดตามคดียาเสพติดนะครับดังนั้นพวกนี้ก็ ก็ มี เป็นทีมงานเป็นขบวนการอยู่แล้วนะครับก็ติดตามกันมาเรียกมาก่อเหตุ เกิดเหตุ ฆ่ากันนะครับยิงกันในเขตเทศบาลครับ
ขอบคุณมากครับ